มาแล้วครับพี่น้องครับอยู่ใส่ตู โอ้ โดนบ่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับ โอ้สุดยอด โดน โอ้ปิ่นเสาไฟฟ้าอยู่พี่น้อง โอ้ย ใส่จิ๋วครับไป เดี๋ยวขอเก็บก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวผมปลดออกมาให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ หลังสุดท้ายท้ายสุดอีหลี น่าสิไปเมืองสละหม่องหม่องนั่นแหละครับผม เดี๋ยวปลดออกมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาดักหนูดักในครับผม ตะเวนค่ำลง ยางลอทง หาใส่บ่วงหนูไปพี่น้องครับ บ่ไกลจากบ้านครับผมไม้นี่ ลุยน้ำอีกแล้วลุยน้ำอีกแล้ว ลุยน้ำกันเลย น้ำยังทันได้แห้งดีอยู่ครับพี่น้อง น่ามีหม่องใส่บ่ล่ะครับ มีหม่องใส่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เออก็เห็นห้อยเพิ่น อยู่ข้างในอยู่ แต่ว่าข้างในพุ่นน่าจะบ่เข้าไปผมว่าเหมือนน้ำสางจังได๋บุนี่ แต่ว่าตกปุ้งล่วงลงไปแล้วบ่ไหวเด้เว้ย แม่นแท้ๆผมว่าหม้องนี้ ผมว่าน้ำสางแท้แล้วผมว่าลึกแน่นอนล่ะหม้องนี้พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ใส่แล้วแหละครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่มันหน่อยครับผม ใส่ได้อยู่ประมาณสักสามสิบนี่แหละครับ ประมาณนี้ พื้นที่มันหน่อยบ่แม่นพื้นที่หน่อยหรอกครับ มันเหลือหน่อยแล้วนะครับ เขาเจ้าก็ใส่มาเบิดแล้ว ผมก็เก็บแต่ไอ้เก็บแต่ไม้เล็กๆ ไม้น้อยๆนะครับเนาะ ไม้ใหญ่ๆเขาเจ้า หุ่นข้างหลังข้างหลังเขาเจ้าใส่ไปแล้วเด้ครับ ข้างหลังเพิ่นใส่ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปสิมีความหมานบ่เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแลงเนาะครับพี่น้องครับ ลุ้นกันยามมื้อแลงว่าสิมีความหมานบ่นะครับเนาะก็เจอกันมื้อแลงเนาะพี่น้องครับผม สวัสดีครับ ชนบทอิสานบ้านนาสวัสดีครับพี่น้องครับ กลางค่ำกลางคืนบ่หลับบ่นอนหายามหนู ตามนั้นนะครับพี่น้องครับไปปึ๊บเป็นยังไงเนาะหลังนี้พี่น้องครับ มีหลูดมีซูนมีเหมือนเดิมครับผม ไปต่อครับ มองนี่มีหลังเดียวพามายามบ่วงนะครับ <coughs> ดักหนูดักในปูญาเอ้ย ลูกหลานมาหาอยู่หากิน ให้ได้หนูได้ในมาอยู่มากินมันหมานเด้อปู่ย่าเอ้ย เป็นจังไดน้อสิหมานบ่กลมอุดลูดหลังนี้เป็นได้คือเก่าไปต่อพี่น้องเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิมโดนแล้วพี่น้องครับ โดนแล้วพุ่นโอ้ปิ่นเสาไฟฟ้าอยู่พี่น้องโอ้ยใส่จิ๋วครับ ไป เดี๋ยวขอเก็บก่อนพี่น้องครับ ไปต่อพี่น้องครับ อุตส่าห์ว่าสิปล่อยวันนึงกันซอกซ้ำ กำน้อยเดียวนึงเนี่ย เป็นไงเนาะ โอ้โห หมุนของกันมากันใส่ไว้แนวนี้ ไปต่อครับพี่น้องครับ มีความหมานบ่ สิ ได้ใส่ได้นี่เด้อ ใส่ไว้ไหมอันใดผิดปกติเขาก็ใส่ไว้ไหมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตัวนั้นเขาก็ขังไว้อยู่ในหันหามันฝืนฝืนมาเขาก็ปล่อยพี่น้องครับ อู้หนูเรียนอู้หนูเพิ่งออก หนูเรียนสวนจุดหลดพี่น้องเอ้ย หนูเพิ่งออกอย่าเหยียบทางมันเด้อ ไปพี่น้องครับเดี๋ยวพ่อช็อตเด็ดๆเนาะเดี๋ยวสิไทยเบิ้งครับผม เอาพี่น้องครับ หลังนี้ผิดปกติครับผม มาแล้วครับพี่น้องครับอยู่ใส่ตู โอ้ โดนบ่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับ โอ้สุดยอด โดนแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับเดี๋ยวให้แม่บ้านถือกล้องครับ ต้องมีตัว อะไรสักอย่าง สวัสดีครับพี่น้องครับชนบทอิสานบ้านนาสวัสดีครับ ช่างอ้วนรายงานโตครับผม พามายามหนูยามในพี่น้องครับ สิมีความหมานบ่พี่น้องไป ไปลุ้นกันเลย อู้พี่น้องครับยามมาจนหลังสุดท้ายสุดท้ายอีหลี นะครับ เสียดายขนาดบ่วงหลังผุนผมก็เฮียเฮียทั้งบ่วงเลย บ่วงบ่แม่นคันสั่นเด้พี่น้องบ่วงคันยาวอ่ะ คือจังคันเบ็ดนี่นะ เสียเสยแต่ว่าห้อยถือหนู ยันเป็นแมวเอาไปอยู่ บ่เหลือฮอดบ่วง เนี่ยยามมาหลังสุดท้ายอีหลีพี่น้อง เป็นจังหมานครับเป็นจังบุญโอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวผมปลดออกมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลังสุดท้ายท้ายสุดอีหลี น่าสิไปเมืองสละหม่องหม่องนั่นแหละครับผม เดี๋ยวปลดออกมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ครับพี่น้องครับ ใส่งามๆอยู่ครับผม ใส่สวยเลยเหรอตัวนี้ มีหาขีดครับผมหมานมาแล้วยามมื้อเช้าแต้มหนึ่งนะครับยามมื้อคืนแต้มหนึ่ง คันบ่เสียก็สิได้อีกอยู่ดอกพี่น้องครับ แต่ว่าช่างอ้วนก็สิใส่ไว้นะครับ ครับพี่น้องครับ นะครับเช้านี้ก็นะครับ สรุปยอดก็ได้มื้อคืนตัวหนึ่งนะครับมื้อเช้านี้ตัวหนึ่งครับ นะครับ นี่ครับผมใส่งามๆเลย น่าสิประมาณห้าหกขีดได้อยู่ดอกพี่น้อง นะครับ เดี๋ยว นะครับ ผู้ใดมาคลิปแบบนี้นะครับ หากินนะครับ หาอยากหากินหาหนูหาในนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชนบทอิสานบ้านนาช่องน้อยๆนี่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม